สวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Valorant ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zakkanis และใน part นี้ครับ ผมมีเทคนิคการฝึก aim ยังไงให้ยิงคม ยิงนิ่ง ยิงเก่งขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ให้กับเพื่อนๆที่จะใช้ในการพัฒนา เพื่อที่จะเล่นเกมเนี่ยได้เก่งมากขึ้น แล้วก็สามารถไต่ rank ให้มันสูงยิ่งขึ้นกันได้ แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ก็ขอฝากผู้สนับสนุนใน part นี้ก่อนนะครับนั่นคือร้าน Over Top Up นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up อย่างที่หนึ่งการวอร์มในห้องซ้อมหรือการวางเป้าต้องบอกเลยว่าการวางเป้าในเกมนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากๆครับที่จะทำให้คุณยิงคมและยิงเร็วนะครับต้องบอกก่อนว่า mechanic การวางเป้าครับในตัวเกมมีคำใบ้ทุกอย่างในการระบุบอกนะครับคือเพื่อนๆจะต้องฝึกการวางเป้าที่ระดับหัวให้เป็นความเคยชินไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเจอคนที่อยู่ต่อหน้าเราหรือแม้กระทั่งการเดินวางเป้าปกติทั่วไปหรือว่าการ peek การไล่เคลียร์มุมนะครับการฝึกวางเป้าระดับหัวสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับเมื่อเราฝึกไว้จนเคยชินเวลาเราเจอศัตรูพร้อมๆกันนะครับเราจะเป็นคนที่ได้ลั่นก่อนเพราะว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องแบบลากเป้ามายิง เพราะว่าเป้าของเราอ่ะถูกล็อกไว้อยู่แล้วเราก็ยิงได้เลยนะครับทำการแค่กดคลิกซ้ายแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้ฝึกการวางเป้าครับจะสังเกตว่าการวางเป้านะครับเขาจะอยู่ที่ระดับอกนะครับเป็นหลักเวลาเราเจอแล้วเราลั่นระดับอกตัวละครของศัตรูจะไม่ตายโดยทันทีเพราะว่าการยิงระดับอกเนี่ย damage จะอยู่ที่สี่สิบนะครับถ้ายิงหัวนี่คือการันตีการตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การฝึกนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับส่วนถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยผมฝึกแล้วแบบไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยผมจะวางเป้าที่หัวอยู่หรือเปล่านะครับให้ทุกคนสังเกตขอบๆของทางตัวเกมครับ มันจะมีลักษณะหรือว่าคำใบ้บอกเราเองว่าเนี่ยคือระดับหัว เพราะเราวางจนเคยชินเมื่อไหร่ครับคุณก็จะสามารถรู้ได้เลยว่านี่แหละคือระดับหัวที่เราควรวางหรือจะใช้วิธีการหา เทปหรือว่าอะไรก็ได้ครับมาจุดตรงกลางจอไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพียงเท่านี้ครับคุณก็ฝึกไว้จนเคยชินคุณก็จะสามารถวางเป้าได้คม และก็นิ่งมากๆอย่างต่อมาครับหัวข้อที่สองนั่นก็คือการฝึกด้วยโหมดในเกม Deathmatch ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าในตัวเกม Valorant เนี่ยมีโหมดที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถฝึกซ้อมของเพื่อนๆได้ง่ายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Aim Lab หรือว่าจะใช้ในส่วนของโหมดโหมดของ Deathmatch ก็ได้นะครับในการฝึกของ Deathmatch นะครับต้องแบ่งแยกออกเป็นสองอย่างนะครับสำหรับใครที่ฝึก Deathmatch เพื่อมาวอร์มให้เครื่องร้อนก่อนไปทำการกด rank จริงนะครับในส่วนนั้นครับคุณสามารถปรับเสียงเกมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฟังเพลงทำอย่างอื่นพร้อมเพิ่มเติมไปได้นะครับอันนี้คือเราแค่จับมาวอร์มให้เครื่องร้อนแต่ใครที่อยากจะมาฝึก Deathmatch เพื่อให้ตัวเองแบบเก่งขึ้นในแบบระดับอีกระดับหนึ่ง up step ไปอีกระดับหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับนั่นคือการฝึกปืนทีละชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น Phantom Vandal Operator Sheriff Guardian Bulldog นะครับอยากเก่งปืนอะไรอยากจับปืนอะไรบ่อยนะครับฝึกปืนนั้นจนเคยชินเมื่อเราฝึกนะครับสิ่งที่อยากให้ฝึกขั้นต่อมาครับนั่นคือการเลือกจุดในการเล่นนะครับการฝึก Deathmatch เนี่ยมันจะเป็นการ random แผนที่ทั่วไปในการวาง bomb ให้เราอยู่แล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนนะครับสมมุติสถานการณ์ว่าเราเป็นฝ่ายกันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งจุด Heaven นะครับหรือว่าอยู่ที่สูงหรือจุดไหนก็ได้ครับที่สามารถมองเห็นเป้าหรือว่าเห็นระยะทางได้ สามถึงสี่ ทางสิ่งนี้ครับจะฝึกให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่กับที่นะครับแล้วก็ พยายามโฟกัสศัตรูที่จะ peek มาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรมันจะช่วยทำให้เพื่อนเนี่ยเก่งมากขึ้นในสถานการณ์แบบหนึ่ง วี เอส สอง วี เอส สาม หรือว่า หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับเพื่อที่เราจะได้มี reflex การยิงพยายามฝึกแบบนี้ไประดับหนึ่งนะครับไม่แนะนำให้เกิดการแบบวิ่งยิงกระโดดยิงหรือว่าวิ่งได้ตามยิงนะครับเพราะส่วนนี้ครับมันจะทำให้ฝ่ายเนี่ยคาดการณ์การเดินทางของเราได้นะครับมุม peek มุมอะไรพยายามฝึกทีละ step ไปก่อนนะครับฝึกดักมุมดักมุมที่คาดไม่ถึงฝึก peek นะครับแล้วก็ฝึกคาดการณ์การ peek ของศัตรูฝึกฟังเสียงไอเดียจะช่วยทำให้คุณเก่งขึ้นมากๆครับในการฝึก deathmatch เมื่อเราได้ระดับนี้หรือว่า step นี้ไปแล้วนะครับหลังจากนั้นครับการฝึกในรอบต่อไปครับให้เพื่อนๆสลับฝั่งเป็นฝ่ายบุกบ้างแล้วฝึกการไล่เป้าการเคลียร์มุมต่างๆจนถึงกระทั่ง site ในการวาง bomb นะครับฝึกยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจะทำให้คุณชินกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เวลาเจอสถานการณ์นั้นจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเอาชนะสถานการณ์ไปได้แล้วก็ใจจะนิ่งมากๆเลยนะครับผมอย่างต่อมาในหัวข้อที่สามนะครับนั่นก็คือการฝึกวินัยการยิงนะครับต้องบอกก่อนว่าในตัวเกมอ่ะมันจะมีมีปืนสเปรย์ให้เราหลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Phantom Vandal Odin Ares หรือว่าปืนอะไรที่เป็นการสเปรย์โดยตรงแต่ใน part นี้ครับอยากให้ทุกคนฝึกในส่วนของ Sheriff กับ Guardian ถามว่าทำไมเราต้องฝึก Sheriff กับ Guardian นะครับหลักๆเลยก็คือฝึกการยิงนะครับฝึกวินัยการยิงเพราะโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราเจอสถานการณ์ที่ตกใจเราจะทำการแบบเป็นการสเปรย์เป็นหลักนะครับซึ่งมันไม่ไม่ดีเลยนะครับในการเล่นพยายามฝึกด้วยใช้ใช้ Sheriff นะครับฝึกลากเป้าแล้วค่อยยิงนะครับหัวตรงยิงเป้ากับหัวตรงกันยิงฝึกนี้ไปเรื่อยครับ เริ่มจาก step ที่ช้าๆแล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็วไปเรื่อยครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะเร็วจนเกินไปนะครับจะสังเกตว่าเวลาเรายิงปืน Sheriff ไปนะครับมันจะมีจังหวะที่ปืนจะตกลงมา แล้วเวลาเรายิงปุ๊บเนี่ยมันจะมีจังหวะเป็นหนึ่งวินะครับอ่าถ้าคุณยิงเร็วเกินไปก็จะทำการดีดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าคุณก่ายจังหวะได้พอดีนะครับจนเคยชินกระสุนก็จะทำการก่อกลุ่มที่จุดเดิม สิ่งนี้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยยิงนิ่งมากขึ้นเป็นการฝึกวินัย ให้เป้าตรงหัวก่อนแล้วก็ทำการยิง เริ่มจากช้าๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยอัพระดับความเร็วของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแต่พยายามฝึกช้าๆให้ชินนะครับเวลาเราเจอสถานการณ์ที่กดดันหรือว่าศัตรูที่ ใช้รูปแบบของการ wide peek jiggle peek อะไรเงี้ยคุณก็สามารถมี reflex ในการยิงที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะได้ดีมากๆเอง นั่นเองนะครับ เออแบบเอ้ยเจอศัตรูปุ๊บเอา ฝึกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริคหนึ่ง หนึ่งที่ผมใช้ในการฝึกตัวเองนะครับให้ใจเย็นเวลาเจอสถานการณ์ที่กดดัน อย่างต่อมาครับในหัวข้อที่สี่นะครับในส่วนนี้นะครับมันจะเป็นส่วนของการยิงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการสร้างจังหวะสร้าง timing ให้กับตนเองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลาเล่นเกม Valorant ไปสักพักหนึ่งครับคุณจะเจอปัญหาในส่วนของ timing bad timing ที่แบบล็อกอยู่ๆแบบสามสิบวิก็ไม่โผล่ครับหันไปเช็คขวาทีโผล่มาจากไหนยิงเราสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ความมั่นใจในการยิงของเพื่อนเนี่ยลดต่ำลงเพราะว่าเพื่อนต้องจะมา พะวงว่าเอ้ยตรงนี้จะมีการ peek หรือเปล่า ตรงนั้นจะ peek หรือเปล่า หรือว่าจุดนี้ที่เราเช็คแล้วจะมีคนเดินมาหรือเปล่า จะทำให้การยิงของเพื่อนๆเนี่ยประสิทธิภาพการยิงลดลงใช่ไหมครับ ในส่วนนี้ครับผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยฝึกการสร้าง timing ของตนเอง เวลาใครกด rank คนเดียวหรือว่ากด rank กับทีมก็ตามครับ ในสถานการณ์ที่เราต้องอยู่เพื่อเอาชนะศัตรูที่มากกว่าเรานะครับ หรือว่าจุดที่เพื่อนไม่สามารถส่งของมาช่วยเราได้ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เพื่อนนะครับฝึกในส่วนของการสร้าง timing ไม่ว่าคุณจะเล่นในตัว agent อะไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็น Omen Cypher Killjoy หรือว่าตัวละคร agent นะครับ ให้เพื่อนนะครับมาสังเกต skill ที่เพื่อนเหลืออยู่ว่าเพื่อนๆเหลือ skill อะไรกันบ้าง และอย่างที่สองครับให้เพื่อนมาดูที่จุดที่เพื่อนต้องเจอในการรุมนะครับ ว่าจุดนั้นน่ะมีอะไรบ้างที่จะช่วยให้เพื่อนเนี่ยได้เปรียบในสถานการณ์นั้นนะครับ ในกรณีที่คุณเจอหนึ่ง versus สาม เพื่อนๆก็ต้องหามุมที่เราจะสามารถยิงศัตรูได้แบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ได้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เอาชนะเอาชนะสถานการณ์นั้นนะครับ ส่วนใครที่มี reflex ไวนะครับคุณจะเอาแบบ หนึ่ง วี สอง ก็ได้ แต่ส่วนนี้มันจะเป็นโอกาสวัดแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับ โอกาสที่เราจะแพ้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่อย่างน้อยอ่ะโอกาสที่เราได้ วัน วี วัน นะครับ เราก็จะมีโอกาสที่ชนะมากกว่าของศัตรูนั่นเอง และถ้าเราได้เปรียบในโอกาสที่ยิงหลังฟรี ผมว่าหลายๆคนจะพลาดในโอกาสนี้บ่อยมากๆครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ย โอกาสที่เราเจอหลังฟรีหรือว่าได้ยิงหลังฟรีเนี่ย มันจะทำให้เราตื่นตระหนกตกใจกดดันนะครับทำการลั่นกระสุนก่อนที่เป้าจะถึงหัว จะเป็นสถานการณ์แบบพลาดนะครับ แทนที่เราจะได้ยิงหลังปึ้งฟรี เราจะกลายแบบสเปรย์ใส่นะครับ เมื่อคุณพลาดในการสเปรย์ไปแล้วนะครับ การ reset กลับมาจะเป็นอะไรที่ยากมากๆ ถ้าคุณสติหลุดไปเรียบร้อย หรือว่าถ้าอีกฝ่ายเขารู้สึกว่าเราพลาดจะเจออีกฝ่ายแบบ สะบัดมาแล้วก็เข้าหัวเราทันทีนะครับ ถ้า reflex เขาฝั่งตรงข้ามค่อนข้างคม ในส่วนนี้พยายามทำให้ตัวเองนิ่งให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็หา timing ที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ smoke เล่นของตัวเองนะครับ การหากล่องมาบัง การอ้อมนะครับยิงแล้วก็อ้อมวิ่งอ้อมไปอีกมุมหนึ่งเพื่อมายิงนะครับ เปลี่ยนจุดบ่อยๆ ให้ศัตรูคาดการจุดที่เราจะออกมาไม่ถูกจะทำให้คุณได้เปรียบในจุดนี้มากๆ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ ที่จะส่งผลต่อการยิงของเพื่อนๆอย่างมากนะครับ นั่นก็คือการทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมในวันที่คุณลั่นที่สุด จะสังเกตว่ามันจะมีวันใดวันหนึ่งนะครับ ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่คุณเล่น Valorant มา คุณจะรู้สึกว่าวันนี้แหละเป็นวันที่ฉันลั่นที่สุดนะครับ ยิงยังไงก็เข้าหัว กระโดดยิงยังไงก็เข้า จะทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ พอหลังจากนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการยิงเรา drop ทั้งที่วันก่อนเรายังลั่นเลย ให้เพื่อนกลับไปดูที่ตัวของเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกคือ การวางเมาส์ การวางคีย์บอร์ด การตั้งหน้าจอ การอยู่ของเก้าอี้นะครับ การหันมองจอ การเอนจอ การปรับแสง การทำทุกอย่างในวันนั้นน่ะ เพื่อนๆทำอะไรแล้ววันนั้นลั่นนะครับ เพื่อนๆจดจำสิ่งเหล่านั้นไว้นะครับ เราวางมือยังไง เราตั้งคีย์บอร์ดแบบไหน เราขยับจอเข้าใกล้หน้าเราเกินไปหรือเปล่า เป้าเป็นแบบไหน ในส่วนนี้ครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่าเราจะต้องทำตัวเองให้เคยชินกับสถานการณ์ที่เราดีที่สุดในวันนั้น เมื่อเราทำเหล่านั้นจนเคยชินนะครับ จัดทุกอย่างตามความเหมาะสมหรือว่า สิ่งที่เราลั่นในวันนั้นนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยยิงคมขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ต่อให้จะไม่ได้ลั่นเท่าเดิม แต่การยิงนะครับ คุณจะอยู่ในหลักเฉลี่ยมาตรฐานในการเล่นในวันนั้น ดีมากๆ ในส่วนนี้ก็เป็นเทคนิคเสริมนะครับ ก็คือแบบพวกสภาพแวดล้อมที่ผมเคยเจอนะครับ เช่นแบบผมหันจอเอียงไปนิดหนึ่งนะครับ จะทำให้การแบบลากเป้าและการวางเป้าของผมพลาดไปนะครับ แต่ปกติที่มันจะตรงตัวมันจะกลายเป็นว่าอาฉลับตัวยิงทะลุหัวหรือว่ายิงเฉี่ยวไปนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่จะช่วยให้เพื่อนเนี่ยยิงคมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคและวิธีการฝึกยิงในเกม Valorant นะครับ ให้คุณยิงคมขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงนิ่งได้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสามารถเอาชนะแรงที่สูงมากขึ้นได้ แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองในระดับหนึ่งนะครับ ใน part นี้ฮะผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ส่วนถ้าใครชอบหรือว่าอยากให้ทำ part อื่นต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ